ตำตับหวานจ้ะตำเนื้อน่องลายเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าน่องลายจ้า พี่น้องจ๋า มาละ อู้เผ็ดค่ะพี่น้อง น้ำสิหล่นบัดนี้พี่น้อง สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองไปสู้ครูสุคนจ้าวันนี้พอกับช่องสาวปลาพากินจ้าพี่น้องจ้ามาจ้าวันนี้สาวปลาสิพามากินเมนูแปลกใหม่จ้าพี่น้องจ้าตำตับหวานจ้าตำเนื้อน่องลายเนาะจ้าพี่น้องจ้าอุ้ยจ้าพี่น้องเทื่อแรกของสาวปลาคือกันจ้าอืม มามาลองซิมไปพร้อมๆกันจ้ะพี่น้องจ้าผักกับกะสิมีหลากหลายจ้ามีหมักมะระมีบักทั่วเนาะจ้ามีผักซี่ผักซี่จีนจ้ะพี่น้องผักสลัดโหระพาผักอีปูจ้ะพี่น้องจ้ะมา จวดจวดกันเลยจ้าพี่น้องจ้าคำแรกแหกหมานจ้ะ อุ้ยสาวปลาขออนุญาตกินตับก่อนเด้อจ้ะต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่ผู้ใดเพิ่นบ่กินดิบเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ของแซ่บอยู่น้ำข้นหมักจ้ะพี่น้องมา อู้จ้ะพี่น้อง ให้ดูใกล้ๆเลยจ้ายั่วๆจ้า อืม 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 <coughs> หวานจ่วย <coughs> บักพริกลงคอจ้ะพี่น้อง <coughs> ยั่วๆจ้า มาละ จะแซ่บไปด้วยพี่น้อง ผักขี้เหลียวสามสิบกีบจ้ะ แซ่บด้วยพี่น้อง มันจะเป็นประมาณว่า ส้มๆหอมมะนาว คือยำเนื้อนะคือก้อยเนื้อเนี่ยนะพี่น้อง ตำน่องลายจ้า พี่น้องจ้า อืม น้ำปลาแดกก็เต็มเรียงเลยจ้ะ ของเขา เจ้าของ บ้า เข้าไทยได้พี่น้อง พี่เต็ม ตอนน้ำหนา บางบาง เลย พี่น้องเลย ก่อนมาก่อน อู้เผ็ดค่ะพี่น้อง อืม หมกแตงหวานดีขนาดพี่น้อง อืม เผ็ด อืม สุดยอด อร่อยแซ่บเนาะ โอ้เผ็ดค่ะพี่น้อง อืม เมนูนี้ก็ถือว่าแซ่บจ้ะพี่น้อง มีผู้ใดเคยเฮ็ดกินบ่เนี่ย อืม ถ้ามีผู้ใดเคยกิน คอมเมนต์มาบอกนะจ๊ะพี่น้องจ้ะแต่สำหรับสาวปลาเนาะจ้ะสาวปลาก็ว่า แซ่บอยู่ ผ่านอยู่ กับบ่กินเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ กับบ่ถึง กับบ่ถึงกับว่าแบบ ว้าวนั่นนะจ๊ะพี่น้องแต่ก็โอเคแซ่บ เมนูแปลกใหม่ เทื่อแรกเคยกิน บ่เคยเห็นไผกินคือกันจ้ะพี่น้องจ้ะสาวปลาว่า ตำผ้าขี้ริ้วก็ยังตำได้เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะตำเนื้อเป็นยังสิตำบ่ได้เนาะจ้ะก็เลยเอามาลองเบิ่งจ้ะ ถือว่า แซ่บผ่านจ้ะพี่น้องจ้ะเอ้าเอาล่ะจ้ะพี่น้องจ้ะมื้อนี้สาวปลาขอลาไปก่อนเนาะจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจช่อง YouTube สาวปลาพากินได้ด้วยจ้ะพี่น้องจ้ะกราบสวัสดีจ้า